จากท่านชวนนะคะมาต่อกันที่ท่านแม่ทัพภาคที่สองนะคะได้มอบเจลแอลกอฮอล์ให้กับกำลังพลหน่วยขึ้นตรงนำไปใช้ในภารกิจต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานมอบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สองพัน ขวดและหน้ากากผ้าจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน ชิ้นให้กับกำลังพลหน่วยขึ้นตรงจังหวัดนครราชสีมาสำหรับนำไปใช้ในภารกิจต่างๆในการช่วยเหลือประชาชนและมอบให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อใช้ในจุดคัดกรองต่างๆป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้าซึ่งโอกาสนี้นะคะแม่ทัพภาคที่สองได้เน้นย้ำกำลังพลขอให้ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดในการคัดกรองดูแลกำลังพลในหน่วยตลอดจนบุคคลเข้าออกอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่องถึงแม้ว่าสถานการณ์ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภายในจังหวัดนครราชสีมาก็เริ่มคลี่คลายลงบ้างแล้วนะคะแต่ว่าทางกองทัพบกหรือในส่วนของกองทัพภาคที่สองยังคงมีมาตรการคุมเข้มในการคัดกรองผู้ติดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ค่ะ